เกียนเป็ดเกียนไก่ซอกซ้ำใจเพราะเขามีเงินด่วนวันสุดท้ายหายหน้าลบลวนพอต้นดวนพาเพื่อนฝูงก็มาเกียน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ภูผาเสรีชนนะครับ มาพบกับ
สิ้นดวนก็ยังไม่ชำละ
เพื่อนพ้องน้องพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็
ปลายเดือนจันก็มาเกียนมาเกียน
นะครับ มาไลฟ์สดกันนะครับสบายสบายนะครับ
เห็นเอฟซีของดีเลี้ยงเพื่อนดื่มหมดอาเจียนก็ถามเงินไม่มีถามลีลีท้าตีท้าต่อยทวงบ่อยๆอีท้าต่อยท้าตี
เดี๋ยวเรามาฟังเพลงครับ ขันจมบ่อนะครับ เบนจามินนะครับ ตลกตลกนะครับผม
ทำท่าซกมวยเสียรวยสีนึกว่าเก่งเต็มที่รูปร่างเหมือนไม้จิ้มฟัน เด้งนางเด้งนางกลางกงหัวโตหลงสิ้นดวนก็แบ่งปัน
เป็นเพลงขำๆตลกนะครับผม
จีนไทยอื่นไกลพี่น้องกันตวนทุกวันขอให้ขันจมบ่อ
สบายสบายครับใกล้ปีใหม่แล้วครับวันนี้ก็นะครับ ผมก็จะพูด
ต้นดวนเกียนเป็ดเกียนไก่ซอกซ้ำใจเพราะเขามีเงินด่วน
เรื่องโน้นเรื่องนี้ จากเล็ก ผสมใหญ่ผสมจับใหญ่ผสมน้อยไปนะครับผม
วันสุดท้ายหายหน้าลบลวนพอต้นดวนพาเพื่อนฝูงก็มาเกียน
นะ
สิ้นดวนก็ยังไม่ซ้ำละ ปลายเดือนจันก็มาเกียนมาเกียนเห็นเอฟซีของดีเลี้ยงเพื่อนดื่มหมดอาเจียนก็ถามเงินไม่มี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ก็มีโอกาสเข้ามาไลฟ์สดนะครับ
ถามลีลีท้าตีท้าต่อย
ไม่รู้ได้กี่นาทีครับเพราะว่าไม่สบายเนาะ
ทวงบ่อยๆอีท้าต่อยท้าตี
เป็นหวัดนะครับขออภัยด้วยเนาะ
ทำท่าชกมวยเสียรวยสีนึกว่าเก่งเต็มที่รูปร่างเหมือนไม้จิ้มฟัน
สบายนะครับกดไลค์กดแชร์กดระฆังให้นะครับผม
เด้งนางเด้งนางกลางโกงหัวโตหลงสิ้นดวนก็แบ่งปันจีนไทยอื่นไกลพี่น้องกันเตือนทุกวันขอให้ขันจมบ่อ
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผม ก็สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งสวัสดีงามๆนะครับ สวัสดีที่สวยนะครับ ครับ ก็นะครับก็มาเต้าข่าวกันแต่ละวันนะ วันไหนที่อยากจะเต้าก็ นะครับนำข่าวมาบอกนะครับเป็นที่สนใจนะครับ ในเรื่องประเด็นของประเทศไทยตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือไม่เป็นสื่อในประเทศนะครับนักวิชาการนัก ข่าวนักอะไรนะครับก็ มาพูดถึงในเรื่องของว้าแดงนะครับว้าแดง แม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ยังนำ เรื่องดังกล่าวมา พูดคุยหรือนำมาเสนอครับนะก็เรียงลำดับ พูดถึงในเรื่องของศักยภาพของ อาวุธของ กำลังของประเทศไทยนะครับ ก็จัดเป็น ทางบกทางทะเลทางน้ำอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ ก็เป็น น้องของประเทศลาวนั่นแหละครับ เขาสนใจ ในเรื่องของกำลัง อาวุธของประเทศไทยนะครับ ในเรื่องปัญหาของว้าแดงที่เกิดขึ้น มานั่นแหละครับ ก็ได้ทำเป็น คล้ายๆซีรีส์นะครับ เป็นตอน ในเรื่องของอาวุธต่างๆ ที่เอามาเฉลี่ยให้ดูว่าประเทศไทยมีกองกำลังมากน้อยหรือความสามารถของประเทศไทยขนาดไหน แล้วก็มีน้องอีกฝั่งนะครับ ทางฝั่งไทยใหญ่นะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องประเด็นต่างๆ เรื่องของว้าแดงนะครับ แล้วก็ประเด็นของไทยใหญ่นะครับ เขาก็ไม่อยากให้เกิดมีการสู้รบนู่นนี่กันนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ทางไทยเรานะครับ ไม่รู้เป็นสื่อ อย่างผมไม่ได้เป็นสื่อนะครับ ผมก็มา พูดคุยทักทายเพื่อนพ้องน้องพี่ ทำความรู้จักกันนะครับ ก็ ยูทูบเบอร์นะครับ ต้องการอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่รู้จะเป็นได้หรือเปล่าเนาะ ก็ฟังไปเรื่อยๆครับ คือไม่ได้เรียงลำดับหรือหาข้อมูลอะไรมากมาย ผมก็จะ วันนี้ได้ฟังอะไรบ้างเข้าหูมานะ เปิด YouTube เห็นฟัง <coughs> วิทยุหรือ โทรทัศน์มาก็มาว่ากันนะครับ ตรงนี้นะเป็นที่สนใจนะครับ เรื่องของว้าแดงสำหรับของเรานะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะครับ คนที่ออกมาพูดคุยนะครับ ทำไม รัฐบาลทำไมไม่ตัดสินใจทำไมไม่ ให้กำลัง ทหารเข้าไปบุกยึดหรือตีคืนนู่นนี่นั่นนะครับผม นะเราก็ฟังไปทุกฝ่ายแล้วเอามาวิเคราะห์กันนะครับ นะ ตรงนี้ การพูดคุยอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีสติ ในการฟังในการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับ ผู้บัญชาการก็ได้อธิบายไปแล้ว แต่ประชาชนคนไทย บางกลุ่มนะครับ ก็ยังไม่เป็นที่พอใจนะครับ นะ <coughs> แต่มาดูเหตุผลตรงนี้ว่าการลุกล้ำของว้าแดงเนี่ยนะครับ ว้าแดงนะ ที่มันเกิดเหตุขึ้นมานะครับ ก็เขาบอกว่า ในเรื่องของตะเข็บชายแดน ของเรากับพม่านี่ยังไม่แน่นอนไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ อยู่บริเวณสันเขาตรงนี้ นะครับ แต่นี้กฎหมายของอังกฤษนะครับ ผมก็คร่าวๆเนาะไม่ได้ไปลงรายละเอียดนู่นนี่นั่นอ่ะ ว่าที่เขาเคยมาครอบครองตรงนี้ว่าสันเขา สูงเนี่ยนะครับ ไม่มีใครจะต้องไม่สามารถขึ้นมาบนสันเขานี้ได้นะครับ จะต้อง ไปตั้งฐานข้างล่างนะครับ โดยที่ มองไม่เห็นนะครับ อีกประเทศหนึ่งนะครับ นะมันก็เป็นเกณฑ์ หรือถ้ามองเห็นก็มองเห็นได้นิดเดียวนะครับ แต่นี้ว่าแดงนะครับเขาก็ มาตั้งอยู่สันเขาแบบนี้ ไม่รู้ว่าลุกล้ำหรือเปล่านะครับ แล้วที่การขยายอิทธิพลนะครับ ในเรื่อง ของว้าแดงนะครับ นอกจากสันเขาลงมานะครับ มันก็จะมีสายน้ำที่ไหลนะครับ เป็นหนองหลวงนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นหนองหลวง ตรงนี้นะครับ เป็นทางน้ำไหลที่ว้าแดงลงมาอยู่ประมาณ 2-3 กิโลเมตรแบบนี้ มีนักวิชาการนะท่านก็ไปตรวจสอบดูว่า มันล้ำจริงๆนะครับ มันเข้ามาจริงๆนะ เราจะต้องใช้วิธีการยังไงกับการจัดการ <coughs> ในลักษณะแบบนี้นะ <coughs> ขออภัยนะครับนี่แหละ มันก็มีอาการไม่สบาย นะครับ เราจะจัดการยังไงนะครับ เพราะว่า มีชาวไทยเนี่ยเข้าไปหาของป่าเนาะเข้าไปหาของป่าโน่นนี่นั่นก็โดน ทหารว้าแดงนะครับ ยิงปืนขู่นะครับ นะให้ออกมานะครับ นะให้ออกมา นี้ส่วนทหารไทยนะครับก็ ไปอยู่จุดนั้นนะครับ แต่กองกำลัง ก็สับเปลี่ยนกันไปเรื่อยนะครับ ก็ทราบว่ามันมีปัญหานะครับ แต่ตรงนี้นะครับมันก็ จะหาวิธีทางแก้ไขได้ยังไงครับ ตรงนี้ก็มันเป็นเรื่อง ที่ จุดประเด็นขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าว้าแดงเนี่ยล้ำ ไทยจริงๆที่หนองหลวงนะครับ บริเวณลำน้ำตรงนี้ เพราะว่าว้าแดงมา อาศัยอยู่ตรงนี้และมาใช้ผลประโยชน์ <coughs> ขออภัยครับ ในเรื่องของทานน้ำต่างๆ ในการบริโภคและการ <coughs> อย่างอื่นด้วยนะครับ ทีนี้เราจะต้องใช้กฎหมายอะไรกฎหมายอาญานะครับ กฎหมายอาญาจัดการนะ อาญาจัดการก็โดยให้ ตำรวจหรือทหารนะครับ ออกไปผลักดันเลยนะครับ หรือไปจับนะครับอย่างนี้นะครับ แต่การจับหรือการไปไล่ล่าเนี่ยมันก็อันตรายเนาะ ตามความรู้สึกความนึกคิดของผม เพราะว่า กองกำลังว้าแดงเนี่ยเขามีอาวุธนะครับ อาวุธสงครามเนี่ย นะครับ เราทราบแล้วเราต้องหาวิธีการแก้ไข ตรงนี้ก็ต้องมาปรึกษาก่อนนะครับ ว่าประชาชนนะครับ หรือคนบางกลุ่มก็บอกว่า เราไม่ไหวแล้วนะ เราจะต้องเข้าไปเลย <coughs> ขออภัยนะครับ เตรียมอาวุธเตรียมอะไรเข้าไปผลักดันเลยนะครับ นะ เข้าไปตรงนั้นนะครับเขามีอาวุธหนักนะครับผมอาวุธหนัก คงจะทำอะไร กองกำลังว้าแดงไม่ได้สำหรับประชาชนคนทั่วไปนะครับนอกจากตชด.นะครับ ทหารนะครับที่เข้าไปผลักดันนะครับตรงนี้ นะ ก็ต้องไปในรูปแบบนั้นนะครับแต่ประชาชนตอนนี้ ทำไมไม่ตัดสินนู่นนี่นั่นนะครับมันก็เป็นขั้นตอนรู้แล้วว่าการจะแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเรารู้นะครับ รู้ว่าจุดนี้เขาล้ำเส้นมาจริงๆ แต่เราจะแก้ไขปัญหายังไง เราจะผลักดันโดยด่วนไหม หรือยังไงตรงจุดนี้เราก็ฟังเนาะ ก็ต้องมาสรุปไม่ว่าจะเป็นฝ่าย แม่ทัพภาคที่3ฝ่ายกลาโหมหรือผู้บัญชาการเหล่าต่างๆนะครับก็ต้องมาวิเคราะห์มาดูนะครับ ทีนี้ก็ได้มีการประสานงานนะครับอย่างรัฐบาลไทย <coughs> ก็ไม่ทราบว่ามีการพูดคุยกับ รัฐบาลมินออนไลน์หรือเปล่านะครับเพราะว่า ว้าแดงกับ กลุ่มว้าแดงเนี่ยกับรัฐบาลทหารนะครับเขาก็ แบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับตรงบริเวณที่เขาอยู่ตรงนี้ <coughs> ทางตอนเหนือหรือทางตอนใต้เนี่ยครับคือ ให้ว้าแดง เป็นคนรับผิดชอบเลยนะครับ ทีนี้การที่ว้าแดง นะครับ มัน คือตอนนี้ว้าแดงก็คืออยากมีแนวความคิดอ่ะผมคิดว่าเนาะอยากมีแนวความคิด อยากเป็นรัฐ state อะไรแบบนี้นะครับสนใจ การบริหารนะครับบริหารของรัฐของตัวเองครับแต่ขึ้นอยู่กับ ภายใต้การปกครองของพม่าแต่เป็นรัฐอิสระ แบบฮ่องกงหรืออะไรที่ผมได้ฟังจากนักวิชาการมีในลักษณะของ บ่อนการพนันคาสิโนต่างๆคอมเพล็กซ์ต่างๆนั่นแหละครับนะ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือที่มันมีปัญหาอยู่ก็คือ จีนนะครับจีนตอนนี้ ก็เข้ามายุ่งเกี่ยวเพราะปกป้องในเรื่องของผลประโยชน์ ของ ในเรื่องของแก๊สของ อัญมณีต่างๆที่มีอยู่นะครับ นั่นแหละ มันปัญหามันเราไปคุยกับว้าแดงจะลบกันละลบกันสมมติเนาะถ้าตัดสินใจลบแล้วล่ะ ทีนี้ว้าแดงก็ ข้างหลังมีอะไรตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามีว้าแดงเฉยๆนะครับ ว้าแดงสู้กับไทยเลยนะครับ เขาสู้เราไม่ได้ อยู่แล้วนะครับตรงนี้ แต่ถ้าเกิดมีการจุดประกายขึ้นมาการต่อสู้ขึ้นมานะครับ ก็จะต้องมีการอพยพพลเมืองของฝั่งไทยของเราเนี่ยนะครับมีประชากรที่ ที่ เขตแดนติดชายแดนเนี่ยประชากรจำนวนมากเยอะกว่าฝั่งนู้นนะครับและทำมันก็เลยเกิดปัญหาว่าทางฝ่าย ปกครองฝ่ายมหาดไทยและฝ่ายกลาโหมเขา ก็ยังปรึกษาก็มีวิธีการเตรียมพร้อมอยู่นะครับตามที่ผมตามข่าวมาเนาะ ตรงนี้นะ ก็บางคนก็ตอนนี้ก็ไปกล่าวหานะครับรัฐบาลนู่นนี่นั่นนะอันนี้เป็นตามหลักการวิเคราะห์ของผมนะทำไมไม่จัดการเลยนู่นนี่ ตัดสินใจบุกนี่เลยนะครับก็ฟังได้นะครับแต่จุดนี้น่าฟังได้นะครับจุดที่ตรงหนองหลวงเนี่ยนะครับก็ผลักดันเลยไหม เพราะมันอยู่ในเขตเรานะก็ฟังได้ก็ฟังอีกส่วนหนึ่งได้นะครับ แต่นี่ว่ามันปัญหามันจะเกิดยังไง แค่จุดนี้เกิดขึ้นมานะครับเราเอาความชัดเจนของพม่าก่อน เราเอาความชัดเจนของจีนก่อนตรงนี้ได้ไหม นะครับการที่จะต่อสู้การที่จะรบกันมันก็โอเคอยู่แล้วล่ะ เราไม่แพ้เขาอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งแวดล้อมของว้าแดงมันปัญหาอยู่ตรงนี้ครับนะ บางท่านก็พูดนะครับ รัฐบาลเรามีรัฐบาล ไม่เป็นทหารฟังจากรัฐบาล มันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ มันก็ต้องฟังรัฐบาลนะครับฟังนะแต่รัฐบาลก็ต้องฟังทหารนะครับเขาต้องมีการประชุมกลาโหม แม่ทัพภาคต่างๆส่วนต่างๆอย่างคณาจารย์ต่างๆเนี่ยก็เป็น คนที่มีความรู้ความสามารถอย่างดร.ดุลภาพเนี่ยนะครับ ก็ น่าจะมีส่วนที่จะให้ข้อมูลข่าวสารหรือ ความรู้ ในเรื่องของปัญหาต่างๆนี้ได้นะครับ เพราะดูแล้วจากที่ผมตามข่าวก็อาจารย์เป็นคนที่มีความรู้มากแล้วก็เป็นคนที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับ เรื่องของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็เป็นประชาชนคนหนึ่งครับก็ ฟังเนาะเราก็ต้องมีสติด้วยนะครับ การแสดงออกของประชาชน คนไทยผู้รักชาติไม่ผิดหรอกครับนะทุกคนไม่ผิด แต่การตัดสินใจที่เกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วมัน จะเกิดปัญหาอะไรไหมที่เกิดขึ้นมา มันจะยืดเยื้อยืดยาวไหมนะครับ ตอนนี้มันจะเป็น ในลักษณะของว่าถ้าเป็นยืดเยื้อก็ ผมมองเลยนะว่าเป็น สงครามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับนะ จะมองในลักษณะของจีนตอนนี้เขาก็ ขยายอิทธิพลนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็น กัมพูชานะครับนะ เวียดนามอะไรนี่ขยายลงมาเวียดนามแต่เวียดนามเนี่ยเขามีความเข้มแข็งในเรื่องของเศรษฐกิจเวียดนามก็จะไป คบกับรัสเซียและก็สามารถคบกับอเมริกาได้นะครับ ตรงนี้ก็มองหลายด้านนะครับผม นะ ก็อยากจะให้นะครับนะ อันนี้ก็ บางทีก็ได้ฟังนะอย่าง ที่คนไทยก็เรามาพูดนู่นนี่นั่นไปเปรียบเทียบ คนนี้เป็นคนจีนอย่างง้นอย่างนี้มาเป็นชาติพันธุ์นู่นนี่นั่นนะครับ คนที่มาอยู่ในประเทศไทยเขาอยู่เขาตั้งรากเหง้าอยู่ตรงนี้แหละครับผมนะ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถนะครับก็เป็นคนที่สามารถบริหารประเทศได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอังกฤษนะครับคนอังกฤษเนี่ยนะครับมีคนเชื้อสายอินเดียนะครับเป็นผู้นำประเทศนะครับเป็นผู้นำประเทศได้นะครับเป็นนายกรัฐมนตรี ของ ประเทศอังกฤษนะครับไม่ว่าแต่ฝรั่งเศสนะครับไม่ว่าแต่อเมริกานะครับนะ ก็มี เชื้อสายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เชื้อสายของ <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> แอฟริกานะครับก็เป็นผู้นำประเทศของอเมริกาได้นะครับ ผมก็ได้ฟังนะครับฟัง ก็มีทหารเก่าออกมาพูดคุยนู่นนี่นั่นนะครับนะ ก็ ผมก็ฟังอยู่แต่คุณมีสติไหม ในเรื่องที่คุณพูดไปนะครับ คุณก็เป็น ทหารในลักษณะที่ของทหาร ใน ได้ รับคำสั่ง หรือการเรียนรู้ต่างๆกับ การต่อสู้อ่ะมันจะต้องมีการวางแผนใช่ไหม หน่วยรบหน่วยวางแผนมันก็เป็นต่างหากนะครับมันคนละอย่างกัน นะแต่การพูดคุยต่างๆคุณก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับนะอย่าไปกล่าวโจมตีคนอื่นเขา นะครับนะ นะครับผม มันก็จะทำให้เกิดความแตกแยกครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับสิ่งนี้ ซอฟต์ลงมาหน่อยนะครับผมนะเราก็ฟังไปสิ่งที่มันพูดอ่ะบางอย่างมันก็เป็นข้อเท็จจริงแต่ บางครั้งก็พูดไปในเลยเถิดนะครับเรื่องของชาติพันธุ์เรื่องของกำเนิดชาตินะครับไม่รู้ชาติไหนชาติพันธุ์ไหนนะครับมันก็อยู่ในประเทศเป็นเชื้อชาติของคนไทย หรือเป็นชาติของพม่าก็แล้วแต่เนาะ ที่สมมุติว่าเรามาเกิดอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับมีคนไทยสัญชาติ จีนนะครับสัญชาติ ลาวนะครับ คนไทยเชื้อสายลาวอะไรแบบนี้นะครับ มันก็ เชื้อสายเขมรอะไรแบบนี้นะครับสัญชาติไทยเชื้อสายเขมร สัญชาติไทยเชื้อสายลาวอะไรแบบนี้นะครับ ผมว่ามันณปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับ คนเรานะครับมัน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมัน ไม่รู้ว่าการ ที่มาค้าขายมาอยู่ด้วยกันนะครับเหนืออีสานใต้แต่งงานกันหมดครับนามาเลเซียอะไรแบบนี้ก็คนไทย ก็ไปแต่งงานกับคนมาเลเซียคนมาเลเซียก็ไปแต่งงานกับคนไทยเนาะ ทีนี้ว่าเขาอยู่เขาเกิดหรือว่าเขาทำธุรกิจอยู่ที่ไหน หรือเขามีความสำเร็จ ในที่ ตรงไหนเขาก็จะสร้างความเจริญให้กับตรงนั้นแหละ นะ คุณอย่าเอาในลักษณะที่ เอานี่มามูลลี่เขานะครับนะ ตรงนี้มันก็ เป็นสิ่งที่จะต้องทบทวนนะครับ นะ พูดสะใจพูดได้ครับ พูดสะใจมันเข้าตัวเองตัวของคุณเองนั่นแหละนะครับเขาก็จะดูถูกว่าคุณ ดุดัน นะดุดันแล้วก็ไม่มีเนื้อหาสาระยุยงผูกปั่นนะครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านเรานะเขาก็นำข้อมูลต่างๆนะครับดีกว่า คนไทยนะครับนะเขาก็มี ความสามารถว่านำข้อมูลว่ากองทัพเรามีอะไรบ้าง นะ เรียงลำดับทัพบกทัพเรือทัพอากาศอะไรแบบนี้เขามานำเสนอเป็นรูปแบบว่าถ้ามีเกิดมีการต่อสู้นู่นนี่นั่น เขาก็ทำออกมาได้ให้สาระความรู้อย่างจริงนะครับนะก็นำข้อมูลที่เป็นจริงนำมาเสนอได้ครับ ฉะนั้นนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่ใน กลางๆบ้างนะครับ นะถ้าการปกครองนะครับมันจะต้องมีรัฐบาลครับถ้าเป็นการตัดสินใจของทหารโดยตรงเนี่ยมันก็เป็นเกาหลี เหนือแล้วนะครับผมเป็นประเทศเกาหลีเหนือโดยตัดสินโดย คนเดียวคิมจองอินนะคิมจองอินมันเป็นลักษณะแบบนั้น หรือ ของรัสเซียอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ ต้องมองให้กว้างๆนะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับก็มาบ่นนิดหน่อยนะผมก็ฟังนะครับฟังจากนักวิชาการไทยได้ความรู้นะ ก็มาเก็บจากความรู้นี่มาเล่าแล้วมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับ นะก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่อยากให้เกิดสงครามหรอกครับถ้าเกิดสงครามขึ้นมานะครับ ตอนนี้คุณบอกว่าสู้ๆนะ ต่อไปถ้ามีการรบมีการตายเนี่ยญาติพี่น้องคุณอ่ะเขาจะต้องส่งไปด้วย ใครมีลูกเป็นผู้ชายนะครับ ตรงนี้ นะ คุณจะเป็นแนวหน้าหรือแนวหลังนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับ แล้วจะแก้ไขปัญหายังไงครับ นะ คิดให้เป็นนะครับ นะคนไทยด้วยกันนะครับ เวลาจะทำอะไรก็ให้ศึกษาข้อมูลหน่อย นะครับนะแล้วก็ วิเคราะห์ให้มัน กว้างๆหน่อย อย่าเอามันปากนะครับ เอามันปากด่าคนนู้นด่ารัฐบาลนู้นรัฐบาลนี้นะครับ มัน ศักยภาพตัวเองมันไม่ถึงนะพอมันไม่ถึงแล้วเนี่ย มันก็เกิดลักษณะของการที่แบบว่า แอนตี้กันนั่นแหละนะ ผมก็ฟังผมฟังได้นะ ผมฟังได้นะครับ เนี่ยฟังได้นักวิชาการของเราหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นอะไรต่ออะไรที่ท่านมาให้ข้อมูลเนี่ย ในสื่อต่างๆเนี่ย พวกนี้นะครับก็จะ น่าจะมีส่วนที่จะ ร่วมในการตัดสินใจในปัญหาครั้งนี้ด้วย ผมก็ขอสนับสนุนรัฐบาลด้วยนะครับ ในเรื่องของปัญหาของการลุกล้ำของว้าแดงเนี่ยนะครับ คณาจารย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนายพลต่างๆนะครับ ตรงนี้ท่านก็ ลองมองดูแล้วกันว่าจะ ให้ คนกลุ่มนี้นะครับ ให้มีบทบาทอย่างไง ในการแก้ปัญหานะครับ นะการยิงปืนการลั่นกระสุนออกไปมันลั่นอยู่แล้วนะครับ แต่มันลั่นไปมัน เขาลั่นมามันจะเป็นยังไงเนี่ยทั้งระเบิดทั้งจรวดทั้งนู่นนี่นะครับ เรามี F16 นะครับ เรามีปืนใหญ่ ยิงได้กี่กิโลนะครับ เขาไม่มีนู่นนี่นั่นนะครับ เขาอาจจะมีก็ได้นะครับ ตอนนี้เขาไม่มีแล้ว <coughs> ก็เหมือนยูเครนนะครับยูเครนนะ ปืนใหญ่ยิงได้ขนาดนี้นะ20 กิโลเอา20 กิโลก็ยิงเอา ก็ของรัสเซียยิงได้50 กิโลสมมตินะ อ้าว ทีนี้ทางตะวันตกเขาก็ส่งมาอ้าว ยิงได้100 กิโลอะไรแบบนี้ของยูเครนอ่ะก็มีอาวุธที่แลกเปลี่ยนต่อสู้เอาอาวุธมาห้ำหั่นกันนะครับ ฉะนั้น สัญญานุภาพต่างๆมันไม่แน่นอนนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะเข้ามานะครับ เรียงเข้ามาแล้วก็ต่อสู้นะครับ กำลังทางอากาศก็เหมือนกันครับผม นั่นแหละมันจะเป็นสงครามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นะฉะนั้น ผมก็อยากให้นะรัฐของพม่าเนี่ยครับเป็นของตัวเองนะครับถึงแม้จะมีการปกครองนะอันนี้เป็นหลักความคิดของนะเป็นรัฐอิสระอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าให้ ประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายุ่งเกี่ยวมากนักนะครับผม นะก็ให้กำลังใจ ชนชาติพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นว้าแดงไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่ต่างๆนะครับผมนะ อยากให้รักกันนะครับ นะ รักษาผลประโยชน์นะครับ ท่านจะประกาศตัวเองเป็นเอกราชเป็นรัฐอิสระอะไรก็แล้วแต่ผมไม่อยากให้มารบกันนะครับ ก็คุยกันนะครับเพราะว่าตรงนี้ว่า มันจะยังไงแต่ถ้าผมบอกเลยว่า ถ้าเอาจีนมาเจรจานี่ผมว่ามันยากลำบาก แต่ถ้าพม่า ชาติพันธุ์ไทยเนี่ยเรามีความที่ว่า จีนเขาก็จะรักษาผลประโยชน์ทางภาคเหนือตรงนู้นแหละครับตรงว้าแดงกลุ่ม แรกตรงนู้นแหละนะ อย่าให้ลงมาตรงนี้เลยนะครับตรงมา ของไทยเลยนะครับ อ้าว นะครับวันนี้ก็มาง่ายๆเนาะ ผมก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาวิเคราะห์กันง่ายๆเนาะ อย่าลืมนะครับผม ไลค์แล้วก็ เปิดมาดูนะครับกดคอมเมนต์นะครับให้หน่อยนะครับผม ตอนนี้ต้องการ500นะ500ไปเรื่อยๆนะครับนะ อาจจะไม่สะใจอาจจะไม่นะครับ ไม่เป็นที่ถูกใจบ้างนะครับ ก็ขออภัยนะครับก็ ทัศนคติหรือแนวความคิดของคนมันก็แตกต่างกันไปนะครับถือว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับผมวันนี้มาเสริมนิดนึงนะครับ มีสื่อนะครับวันนี้ ตั้งฉายานะครับตั้งฉายาว่า รัฐบาลพ่อเลี้ยงนะครับรัฐบาลพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงนี่ เป็นคำของภาคเหนือเนาะคำภาคเหนือคือผู้ยิ่งใหญ่คือผู้มีอิทธิพลอะไรแบบนี้รัฐบาลพ่อเลี้ยงนะครับ แต่ก็ ไม่รู้ว่าท่านนายกจะชอบใจหรือไม่นะครับก็ว่ากันไปนะครับ นายกโพยนะครับ นายกโพย แต่นายกรัฐมนตรีก็บอกว่า นายก iPad <laughs> นายก iPad นะครับเสียงผมก็จะแหบนะครับ ก็ว่ากันไปสนุกคลายเครียดกันไปนะครับ อย่าจริงใจอะไรมันมากนักนะครับผมก็นะฟังข่าว ขออภัยมากๆเลยนะครับวันนี้ก็อุตส่าห์มาไลฟ์สดกันนะครับโอ้ เดี๋ยวขอฟังเพลงนะครับขอฟังเพลง คุณลุงนะครับ ขันจมบอยอีกนะครับผม
ใช้กล้ามเนื้อเป็นประจำก็ต้องดูแลเป็นประจำ
รออีกสักนิดนะครับ30 นาทีแล้วก็ไปแล้วนะครับผม ทุกวันนี้สื่อนะครับ ผม บอกไว้เลยนะครับ เพราะว่าการที่จะนำเสนออะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าช่องทางมันมีหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับ
เงินด่วน วันสุดท้ายหายหน้าลบลวน พอต้นดวนกับเพื่อนฝูงก็มาเกียน
ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผม
สิ้นดวนก็ยังไม่ชำระ ปลายเดือนจังก็มาเกียนมาเกียนเป็นเนฟซีของดี
ฟังเพลงนะครับผม
เลี้ยงเพื่อนอิ่มหมดอาเจียนก็ถามเงินไม่มีถามลีลี
ท้าตีท้าต่อยถามบ่อยๆนะท้าต่อยท้าตี